ซีดีธรรมบรรยายชุด เล่าเรื่องให้โยมฟัง ชุดที่สอง โดย พระพรหมคุณาภรณ์ ปอปยุตโต วัดญาณเวศกวัน ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เรื่องที่สิบแปด พุทธคุณ ข้อที่เก้า ภควา บรรยายเมื่อช่วงวันที่ สาม ถึง เจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
พร้อมก็เริ่มเลยก่อน เจริญพรวันนี้ก็มาถึงพุทธคุณข้อสุดท้าย คือข้อที่เก้าได้แก่บทว่าภควา ภควานั้นเราแปลกันทั่วๆไปว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็เป็นคำเรียกพระองค์ด้วยความเคารพ ความจริงคำว่าภควาเนี่ย ศาสนาอื่นหรือว่าลัทธิอะไรต่างๆอื่นๆในอินเดียเขาก็ใช้กัน เขาเรียกบุคคลที่เขาเคารพเป็นชั้นศาสดา หรือว่าเป็นผู้นำที่สำคัญ เป็นผู้ที่เขาเคารพนับถือเขาเรียกภควานภควานภควานกับภควาก็คำเดียวกัน ตามที่พอจะสืบได้ก็คำว่าภควาหรือภควันเนี่ย เป็นคำที่มีใช้ในอินเดียมานานแล้วเดิมนั้นมีชื่อเทพเจ้าองค์หนึ่ง เป็นเทพเจ้าแห่งโชคเป็นผู้มีโชคดี แล้วก็เป็นผู้ประทานโชคลาภให้ ต่อมาคนเอาชื่อของเทพองค์นี้ มาเรียกคนที่ตนเคารพนับถือ อย่างที่กล่าวเมื่อกี้ว่าเรียก พระศาสดาเรียกนักบวชที่เขาเคารพ ว่าเป็นพระควานพระควาน ในเมื่อพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นแล้ว พุทธศาสนิกชนเคารพนับถือพระพุทธเจ้า ก็นำเอาคำนี้มาใช้เรียกพระองค์ เราก็เลยเรียกพระพุทธเจ้ากันสืบมาว่าพระผู้มีพระภาค ก็ได้แก่เป็นคำแสดงความเคารพนั่นเอง ถ้าสืบความหมายตามที่กล่าวมาแต่ต้นก็คือเป็นผู้มีโชค แต่ทีนี้พระอรรถกถาจารย์ท่านได้อธิบายความหมายของคำว่า ภควาเนี่ยหลายแง่หลายในประมาณสัก เกือบสิบใน จะนำมาพูดในที่นี้ทั้งหมดก็เป็นเรื่องฟั่นเฟือ อาตมาภาพก็จะเลือกมาพูดสักเพียงสองสามอย่าง ในความหมายหนึ่ง ภควาก็มาจากศัพท์ว่าภาคยะ แปลว่าสิ่งที่เลิศล้ำดีงาม ที่เรียกว่าภควาก็เพราะเป็นผู้มีสิ่งที่เลิศล้ำดีงามหรือคุณสมบัติที่ดีนั่นเอง เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงมีบารมี ทรงเป็นบำเพ็ญบารมีสิบประการมาซึ่งบารมีทั้งสิบนั้นก็เป็นคุณธรรมอย่างยอดเยี่ยมชั้นเลิศ แล้วก็ ท่านยังอธิบายต่อไปว่าพระองค์เนี่ยประกอบด้วยทั้งรูปกายสมบัติ รูปกายสมบัติก็คือพระรูปโฉมที่มีมหาปุริสลักษณะงดงามสง่า อันนี้ก็เป็นเครื่องช่วยให้คน ต้องการจะเข้ามาใกล้ แล้วก็มีคุณสมบัติต่อไปเข้ามาสนับสนุนคือมีธรรมกายสมบัติ ธรรมกายของพระองค์ก็เพียบพร้อมด้วย ธรรมกายของพระองค์เพียบพร้อมก็เพราะว่ามีความหมายของภควาข้อที่สอง ข้อที่สองนั้นภควาแปลว่าผู้ที่ได้หักแล้ว ได้ทำลายแล้ว เอหักหรือทำลายจะดีได้อย่างไร หักหรือทำลายที่ดีก็เพราะว่าหักทำลายสิ่งที่ไม่ดีมันก็กลายเป็นดีลบ กับลบกลายเป็นบวก พระพุทธเจ้าหักทำลายอะไรบ้างพระพุทธเจ้าหักทำลายโลภะหักทำลายโทสะหักทำลายโมหะ หักทำลายสรรพกิเลสทั้งหลายทั้งปวง ทำพระองค์ให้บริสุทธิ์หมดจด แล้วก็ในทางตรงข้ามก็ได้บรรลุ คุณสมบัติอันประเสริฐดีงามทั้งหลาย มีโพธิญาณเป็นศูนย์กลาง ก็ทำให้พระองค์เนี่ย เป็นที่รวมแห่งพระธรรมกายทั้งพร้อมด้วยธรรมกายธรรมกายก็แปลว่าที่รวมแห่งธรรม พระพุทธเจ้าประกอบพร้อมทั้งรูปกายและธรรมกายอย่างนี้ ก็เป็นผู้ที่ ประชาชนทั้งหลายทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตหรือว่าทั้งชาวบ้านและนักบวช ควรเข้าไปหา เมื่อเขาเข้าไปหาแล้วพระองค์ก็ทรงแสดงธรรม ช่วยกำจัดแก้ไขปัดปัดปัดเป่าความทุกข์ความเดือดร้อนของเขาทั้งทางกายและทางใจ เมื่อบรรเทาปัดเป่าความทุกข์ร้อนให้แล้วก็นำเอาความสุขมาให้ด้วย ผู้ที่เข้าไปคบหาพระพุทธเจ้าก็ได้รับความสุข ทั้งเป็นโลกียสุขสุขชั้นต้นๆทั่วไป และก็สุขที่เป็นชั้นสูงที่เรียกว่าโลกุตตรสุข อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติของภควา อีกความหมายหนึ่งภควาแปลว่าผู้จำแนกแจกแจง ผู้จำแนกแจกแจงหมายถึงแจกแจงธรรมะ พระพุทธเจ้านำเอาธรรมะเนี่ยมาแจกแจงแยกแยะออกไปอธิบายเพื่อให้ พุทธศาสนิกชนเข้าใจ เป็นลักษณะที่อัศจรรย์อย่างหนึ่งที่ว่าธรรมะในพระพุทธศาสนานั้นท่านจำแนก เป็นหมวดเป็นหมู่เป็นข้อต่างๆซึ่ง มีลักษณะที่ครบถ้วนบริบูรณ์ แล้วจัดได้เป็น ชุดๆเป็นประเภทประเภท เช่นอย่างพระพุทธเจ้าทรงจำแนกแจกแจงเรื่องสภาวธรรม หรือธรรมะที่เป็นกลางๆเป็นที่รวมๆแยกเป็นขันธ์ห้า เกี่ยวกับเรื่องชีวิตคนก็รวมหมดอยู่ในนั้นขันธ์ห้ามีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ หรือจะแยกในแง่ของเป็นอายตนะ เป็นเรื่องของการรับรู้ติดต่อกับโลกภายนอกก็มีอายตนะภายในตาหูจมูกลิ้นกายใจ มีอายตนะภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ หรือพระองค์จะทรงแสดงเรื่องอริยสัจก็แสดงเป็นชุดมีสี่ข้อ ก็มีความบริบูรณ์ครบถ้วนจบในตัว หรือแสดงหลักการในเหตุผล เป็นปฏิจจสมุปบาทมีองค์สิบสองเป็นวงจร ก็เป็นชุดสิบสองอยู่ในตัวครบบริบูรณ์หรือแสดงเรื่องไตรลักษณ์แสดงลักษณะของธรรมชาติสิ่งทั้งหลายทั่วไปก็มีสามอย่างมีอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็มีความพร้อมแต่ละหมวดละหมวด มาแสดงธรรมะที่เป็นส่วนอกุศล แสดงเรื่องว่าอกุศลมูลรากเหง้าต้นตอของอกุศลหรือความไม่ดี มีสามอย่างองค์ก็แสดงโลภะโทสะโมหะ โลภะโทสะโมหะก็เป็นกิเลสที่ครบถ้วนจบในตัวสามอย่างบริบูรณ์แล้ว หรือแสดงเรื่องทุจริตก็มีกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต เป็นทุจริตทางกายทางวาจาทางใจก็ครบถ้วนไม่มีนอกเหนือจากนี้แล้วแสดงเป็นหมวดเป็นหมวด จับเอามาในทางดีตรงกันข้ามก็แสดง ฝ่ายกุศลมูลอโลภะอโทสะอโมหะ หรือแสดงสุจริตก็มีกายสุจริตวจีสุจริต หรือแสดงข้อปฏิบัติอย่างพรหมวิหารสี่ เป็นหลัก ประจำใจสำหรับมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันระหว่างมนุษย์ มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา สี่อย่างนี้ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ที่ตั้งไว้ในใจก็ครบถ้วนบริบูรณ์จบในตัวสี่ข้อ หรือจะแสดงหลักในการปฏิบัติอย่างเป็น โพชฌงค์เจ็ดก็มีเจ็ดข้อในเจ็ดข้อนี้ก็มีความสมบูรณ์ในตัวเป็นข้อปฏิบัติตั้งแต่เบื้องต้น จนถึงที่สุด จัดเป็นมรรคแปดมรรคมีองค์แปดก็ครบถ้วนบริบูรณ์อยู่ในนั้นธรรมะของพระองค์เนี่ยมี สารพัดประเภทมีแสดงสภาวะมีแสดงสิ่งที่ไม่ดีอกุศลสิ่งที่ดีเป็นกุศลแสดงข้อปฏิบัติเป็นมันคาเป็นปฏิปทา จัดเป็นหมวดเป็นหมู่มีตั้งแต่หมวดหนึ่งขึ้นไปจนกระทั่งเป็นหมวดเป็นร้อยๆเนี่ยพระองค์จำแนกแจกแจงธรรมะ ด้วยประการต่างๆอย่างนี้ โดยมีความมุ่งหมายก็เพื่อว่าให้พุทธศาสนิกชน ได้รู้เข้าใจความจริงแล้วจะได้ปฏิบัติเพื่อจะได้ บรรลุความหลุดพ้นเป็นอิสระมีจิตใจที่ปลอดโปร่งผ่องใสเป็นสุขได้ทุกเวลา นี้พระองค์ก็ได้ทรงแสดงธรรมะไว้แล้วคุณสมบัติของพระองค์ต่างๆที่มีไว้ก็เพื่อช่วยในการบำเพ็ญพุทธกิจ บำเพ็ญประโยชน์แก่โลกที่เราเรียกว่าโลกัตถจริยา และพระองค์ก็มีความสามารถในการจำแนกแจกแจงธรรมะดังกล่าวมานี้ ถ้าเป็นสมัยที่พระองค์ยังอยู่พระองค์ได้ เทศนาเองพบแก่ผู้ใดก็ทรงแสดงจำแนกแจกแจงธรรมะ ให้เหมาะกับบุคคลผู้นั้น แต่บัดนี้พระองค์ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว แทนที่พระองค์จะมาแสดงธรรมะให้เหมาะกับเราแต่ละคนหรือแต่ละหมู่แต่ละคณะ ก็กลายเป็นว่าเราเนี่ยจะต้องหันไปศึกษาธรรมะที่พระองค์แสดงไว้แล้วกับคนอื่น แสดงไว้เมื่อนานแล้วเราก็ต้องเลือกเอาเองเราจะต้องใช้ปัญญาพิจารณา เลือกธรรมะที่เหมาะกับเรา เบื้องต้นก็ต้องทำความเข้าใจในหลักธรรมเหล่านั้นว่ามีความหมายอย่างไรอย่างไร เมื่อเข้าใจความหมายดีแล้วเอามาสอดส่องพิจารณาอย่างที่เรียกว่าธรรมวิจัยมาเลือกเฟ้น มาใช้ปฏิบัติให้เหมาะสมกับตนเองหรือให้เหมาะสมกับเหตุการณ์สถานการณ์ในกรณีนั้นๆแล้วก็นำมาใช้เป็นข้อปฏิบัติเพื่อก้าวหน้างอกงามในธรรมยิ่งๆขึ้นไป ถ้าหากว่าได้ปฏิบัติอย่างนี้แล้วก็เป็นคุณประโยชน์แก่ตนเองสมความมุ่งหมายของพระศาสดา พร้อมกันนั้นในฐานะที่เป็นสาวกก็ทำหน้าที่ที่เรียกว่ามีความเคารพนับถือพระศาสดาก็ทำการบูชาด้วย ในการบูชานั้นเมื่อเราปฏิบัติถูกต้องเรียนธรรมะคำสอนของพระองค์ เลือกเฟ้นมาใช้แล้วก็จะได้ทำการบูชาชนิดที่เรียกว่าปฏิบัติบูชา คือการบูชาด้วยการปฏิบัติที่ถือว่าเป็นการบูชาประเสริฐไม่ใช่เพียงว่าบูชาด้วยอามิสอย่างเดียวเท่านั้น แล้วปฏิบัติบูชานี้ก็เป็นบูชาที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญ การที่ได้กล่าวพุทธคุณทั้งหมดมานี้ ก็เพื่อรำลึกถึงองค์พระพุทธเจ้าผู้เป็นพระศาสดาจะได้มีจิตใจเลื่อมใสศรัทธา การที่มีศรัทธานั้นก็เพื่อประโยชน์แก่ตัวผู้มีศรัทธานั่นเองจะได้มีจิตใจผ่องใสเบิกบานและจะได้มีกำลังใจในการประพฤติปฏิบัติธรรมยิ่งขึ้นเมื่อเข้าใจความมุ่งหมายอย่างนี้แล้ว ก็จะได้น้อมเอาพุทธคุณเหล่านั้นมาพิจารณาแล้วเป็นกำลังส่งเสริมในการปฏิบัติให้ยิ่งขึ้นไป แล้วก็จะมาจบลงด้วยปฏิบัติบูชาแล้วก็จะเกิดประโยชน์สุขแก่ตนเองและก็แก่ผู้อื่นสมดังความมุ่งหมายของพระพุทธศาสนา อาตมาภาพก็แสดงพุทธคุณในเรื่องภควาบทสุดท้าย คือบทที่เก้ามาก็แสดงโดยย่อพอสังเขป ซึ่งเนื้อหาใจความนั้นก็คือการที่ พุทธศาสนิกชนมีความเคารพในพระพุทธเจ้านั่นเองก็เรียกร้องต่อพระองค์ด้วยคำว่าพระผู้มีพระภาค เมื่อเรียกร้องพระองค์แล้วพระองค์ก็เรียกร้องต่อเราเหมือนกัน เรียกร้องต่อเราก็คือพระองค์เคยเรียกร้องต่อพระ บอกว่านี่นะ กิจที่ศาสดาควรทำต่อสาวกทั้งหลายเราได้ทำแล้ว โน่น โคนไม้โน่นเรือนว่าง โน่นเธอทั้งหลาย กิจที่ศาสดาได้ควรทำแก่สาวกเราได้ทำแล้วเธอทั้งหลายก็จงปฏิบัติเพ่งพินิจไม่ประมาทเถิด ในพระองค์ก็เรียกร้องต่อเราอย่างนี้ นั้นเราเรียกเรียกพระองค์ดาพระองค์ก็เรียกร้องต่อเราว่าให้ปฏิบัติ ตามที่ทรงสอนไว้ด้วยปฏิบัติบูชาดังกล่าวมาแล้ว อาตมาภาพก็ขอให้โยมทุกท่านได้เจริญก้าวหน้า ในธรรมด้วยปฏิบัติบูชาโดยทั่วกันทุกท่านขออนุโมทนาเจริญพร